สูตรสามวิสตาร์ท หนึ่ง สอง สาม ติดไหม ติด โอเค อันนี้สอบผ่านนะครับ อ่ะ สรุปว่าไม่ติดนะ เดี๋ยวเราจะลองเอาสายไฟเดิมออกนะครับ แล้วเราจะต่อตรงจาก ยู เอส บี เข้าไป ผมมี ยู เอส บี Type C อยู่นะฮะ ไว้ชาร์จโทรศัพท์ นี่แหละ <coughs> นะ ดูซิว่าจะติดไหมนี่นี่นี่สาย ยู เอส บี ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวนะ ถอดนี้ออกแล้ว ไม่ติด ตัดไฟ ยู เอส บี มาเสียบฝั่งนี้ ก็ไม่ติด